Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับกลุ่มเปราะบางก็ยังมีประเด็นถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมายทั้ง 3 กลุ่มนี้ เด็ก คนแก่ คนพิการ ไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่อะไรทั้งสิ้น ลิ้งค์ไหนๆก็ไม่มีให้ลง อยู่นิ่งๆ พม.ชี้แจงเมื่อไหร่เงินเข้าบัญชีเองสำหรับเงินจะเข้าวันไหนคำถามนี้มีเข้ามาตลอดสำหรับคำตอบนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ไม่รู้จะหาคำตอบมาจากไหน วันที่ 1 มิถุนายนนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ว่าเงินจะเข้าวันไหน ให้รอก่อนนะคะ รอพม.เขาคุยกับการคลังก่อนว่าจะจ่ายได้วันไหน แล้วเด็กที่ลงทะเบียนไว้แล้วล่ะจะได้รับเงินในส่วนตรงนี้ด้วยไหมคำตอบนะคะ ได้ค่ะ เพราะมีรายชื่ออยู่ในระบบแล้ว แค่รอรับเงินอย่างเดียว แล้วเด็กที่เพิ่งลงทะเบียนไปไม่นานนี้เอง จะได้รับเงินในส่วนตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคำตอบนะคะ ถ้ามีรายชื่ออยู่ในระบบแล้วจะได้รับแน่นอน ลองโทรสอบถามกับพมจ.นะคะ ว่าดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้ว แล้วเด็ก 7 ขวบไปแล้วไม่ช่วยเหลืออะไรบ้างหรอทำไมใจดำจังสำหรับคำตอบนะคะ ในเด็กกลุ่มนี้คือเด็กวัยเรียนยังไงก็ได้รับการช่วยเหลือทางการศึกษาเขามีให้อยู่แล้ว แล้วเด็กเกิดก่อน 1 ตุลาคม 2558 ลงทะเบียนไม่ได้แล้วหรอ ตอบนะคะ ตามหลักเกณฑ์คือลงไม่ได้นะคะ และสำหรับการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดสามารถลงทะเบียนได้จากที่ไหนคำตอบนะคะ คือลงทะเบียนได้ที่อบต.หรือเทศบาลใกล้บ้าน และถ้าหากสะดวกก็ติดต่อพมจ.นะคะ จะดำเนินการได้รวดเร็วกว่า และจะจ่ายยังไงจ่ายเมื่อไหร่คำตอบนะคะ จะเริ่มจ่ายในเดือนมิถุนายน 63 2 เดือนจะทบยอดของเดือนพฤษภาเข้าไปด้วย รวมเป็น 2,000 บาทของเดือนกรกฎาคมจ่ายอีก 1,000 บาท และสำหรับฐานข้อมูลทางพม.เขามีอยู่แล้วทั้งเด็กคนแก่และคนพิการ และในส่วนนี้จ่ายเพิ่มเติมเข้าสวัสดิการที่ได้รับปกติทุกเดือนอยู่แล้ว ตรงนี้เข้าใจกันนะคะ และผู้สูงอายุนะคะ ก็จะจ่ายเข้าบัญชีผู้สูงอายุที่ได้รับปกติทุกเดือน ผู้พิการก็เช่นเดียวกันค่ะ จะทำการโอนเข้าบัญชีของผู้พิการ และสำหรับคนแก่คนพิการที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่อบต.หรือเทศบาล และสำหรับคนที่ได้รับเยียวยา 5,000 บาทเกษตรกรไปแล้วจะได้ในส่วนตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องรอพม.กับการคลังชี้แจง เอาเป็นว่าจ่ายวันไหนรายละเอียดยังไงรอทางพม.ออกมาชี้แจงรายละเอียดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนอีกไม่นานได้แน่นอนถ้าเข้าหลักเกณฑ์ และสำหรับใครนะคะที่ฟังในวิดีโอไม่เข้าใจนะคะ แอปก็จะแปะคำอธิบายไว้ใต้วิดีโอชุดนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะเข้าไปอ่านและทำความเข้าใจกันได้เลยนะคะ หากคุณชอบวิดีโอชุดนี้ก็กดไลค์กดแชร์และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีมีสาระก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ